ห้าเอาละครับ นี้ได้กล่องมาสองกล่องกุญแจครับ เรามาดูว่า เปิดได้อะไรกัน ดูกล่องแรกครับ ฮันแมน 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 ปึ๊บ <coughs> กดครับ กดครับ ปั๊บ ได้ พี เก้าสิบ ไหมครับ You got a new item พี เก้าสิบ มาดูกล่องที่สองครับ จะได้อะไร จะได้อะไร อ่า มีดอยู่ไม่ไกลครับ มีดอยู่ไม่ไกล กดครับ มา ติดอาครับ โอ้ อ่า ถือว่ายังดีอยู่ฮะ ลองดูราคาขาย อ่า อยู่ประมาณกี่บาทฮะ โอ้โห อยู่ประมาณสามสิบห้าฮะ สามสิบห้าบาท ประมาณดอลเดียวครับ แหม ดอลเดียว ขายอยู่ที่ดอนนะฮะ อ่า ใครสนใจให้เปิดก็ส่งกุญแจกล่องมาได้ครับ อาจจะได้มีดเป็นคนต่อไปก็ได้